บางแผล…ไม่ได้เจ็บเพราะใครแทง แต่มันเจ็บเพราะเราเอามีดเดิมมากรีดซ้ำทุกวันด้วยความรู้สึกผิดของตัวเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast วันนี้หัวข้อที่เราอยากชวนคุยคือ วิธีให้อภัยตัวเองในวันที่ยังเจ็บ ใช่ครับคุณไม่ได้ฟังผิด เราจะไม่พูดถึงการให้อภัยคนอื่น แต่เราจะพูดถึงการให้อภัยคนที่ยากที่สุดในโลก คือตัวเราเอง ความผิดพลาดบางเรื่องอาจเกิดขึ้นแค่ ห้า นาที แต่สามารถตามหลอกหลอนใจเราไปอีก ห้า ปี บางคำพูดเรายังอยากย้อนเวลากลับไปกลืนมัน บางการตัดสินใจเรายังโทษตัวเองทุกครั้งที่นึกถึง แต่รู้ไหมครับว่า เราไม่ได้เจ็บเพราะเหตุการณ์ในอดีต แต่เจ็บเพราะเราไม่ยอมวางอดีตนั้นลงต่างหาก ทีนี้เรามาลองดูวงจรของความรู้สึกผิดกัน มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ หนึ่ง เราทำผิดพลาด สอง เรารู้สึกแย่และเสียใจ สาม เราเริ่มโทษตัวเอง สี่ เราเริ่มตีตราตัวเองว่า ฉันคือคนแย่ ห้า เราเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่สมควรมีความสุข วงจรนี้มันดูดพลังชีวิตทุกวัน และเราจะยังวนอยู่ตรงนั้น จนกว่าเราจะพูดกับตัวเองว่า พอแล้ว คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า ถ้าให้อภัยตัวเอง เท่ากับแปลว่าลืมสิ่งที่ทำผิด ไม่จริงเลยครับ การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าลืม แต่มันคือการเรียนรู้และปล่อยให้ตัวเองเดินต่อ ลองนึกภาพคุณสะดุดหินก้อนหนึ่งล้ม คุณจะยืนขึ้นแล้วก้าวต่อพร้อมระวังหินก้อนนั้น หรือนั่งโทษตัวเองที่เดินไม่ดีแล้วไม่ยอมลุกอีกเลย บนโลกใบนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนก็เคยผิดพลาดเหมือนกัน ยกตัวอย่าง มิเชล โอบามา ในช่วงวัยรุ่น มิเชลรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เธอเติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงานในชิคาโก และเมื่อเข้าสู่โลกของมหาวิทยาลัยระดับท็อปอย่างปรินสตัน เธอเผชิญกับคำถามว่า คนอย่างเธอเหมาะเหรอที่จะอยู่ที่นี่ มันทำให้เธอเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง จนเธอเคยบอกว่า ฉันใช้เวลาหลายปีทอดตัวเองในความไม่มั่นใจ จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจให้อภัยตัวเอง และเริ่มต้นสร้างตัวเองจากคุณค่าที่ฉันเลือกจะเชื่อ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น วันนี้มิเชลโอบามาไม่ได้เป็นแค่ภรรยาของอดีตประธานาธิบดี แต่เธอคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากความสงสัยในความมั่นใจ ด้วยความมั่นคง ดรจอร์แดน พีเทอร์สัน นักจิตวิทยาชื่อดัง เคยพูดไว้ว่า คนที่ไม่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยลองอะไรใหม่เลย และเขาเสริมว่าการให้อภัยตัวเองคือขั้นแรกของการเติบโต เพราะถ้าใจเรายังยึดติดกับอดีต เราจะไม่มีที่ว่างให้อนาคตเข้ามาเลย แล้วเราจะให้อภัยตัวเองยังไงในวันที่ใจยังเจ็บ ข้อแรก แยกสิ่งที่เราทำผิดออกจากคำว่า เราคือคนผิด จำไว้นะครับ ความผิดพลาดคือสิ่งที่คุณทำแต่คุณไม่ใช่ความผิดพลาด การยอมรับความผิดไม่เท่ากับลดค่าตัวเอง ข้อ สอง เขียนจดหมายให้ตัวเองในอดีต ลองเขียนแบบนี้ครับ เราอาจจะทำผิดจริง แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้มากพอ เราแค่ทำดีที่สุดในแบบที่เรามีณเวลานั้น มันไม่ใช่การโกหกตัวเอง แต่มันคือการเข้าใจว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ข้อ สาม ให้อดีตกลายเป็นครู ไม่ใช่คุก ถามตัวเองว่า เรารู้จักตัวเองมากขึ้นจากเรื่องนี้อย่างไงบ้าง หรือถ้าย้อนกลับไปได้ เราจะทำอะไรต่างจากเดิมบ้าง บทเรียนจากเรื่องนี้มันสอนอะไรที่เราจะเอาไปใช้ต่อได้บ้าง เมื่อคุณได้คำตอบ คุณจะรู้ว่า อดีตไม่ได้มีไว้ให้จม แต่อาจมีไว้ให้เราเจอตัวเองมากขึ้น ข้อ สี่ พูดกับตัวเอง อย่างที่คุณพูดกับเพื่อน ถ้าเพื่อนคุณทำผิด คุณคงไม่พูดว่า แกมันแย่ ใช่ไหมครับ งั้นทำไมเวลาเราทำผิด เราถึงพูดกับตัวเองแบบนั้น ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันผิดก็จริง แต่ฉันกำลังดีขึ้นทุกวัน ฉันเจ็บ แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของฉัน สรุป ความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป และการให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว มันคือการปล่อยตัวเองออกจากคุกทางใจที่เราเป็นคนสร้างขึ้นเอง ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ ถ้าเรายอมให้มันเป็นครู หากคุณกำลังโทษตัวเองเพราะเรื่องบางเรื่องในอดีต ขอให้คุณรู้ว่า ไม่มีใครควรถูกลงโทษตลอดชีวิต เพราะความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว คุณมีสิทธิ์เริ่มใหม่ แม้จะยังเจ็บ แม้จะยังมีแผล แต่คุณยังมีหัวใจที่พร้อมจะรักตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังรอยยิ้ม podcast หากวันนี้คุณรู้สึกดีขึ้นแม้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่าลืมแชร์ตอนนี้ให้คนที่คุณรัก หรือใครสักคนที่อาจกำลังโทษตัวเองอยู่เงียบๆ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ